วันนี้นะคะเราจะพาไปรู้จักกับหุ้นเทคจีนนั่นเองค่ะ แต่ว่าไม่ใช่อาลีบาบา เทนเซ็นหรือว่าไปตู้แต่อย่างใดนะคะ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับหุ้น Meituan นั่นเองค่ะ โดยหุ้น Meituan นะคะ เป็นบริษัทแพลตฟอร์มอินเทอร์เน็ตของจีนค่ะ เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มไลฟ์สไตล์นะคะที่ใหญ่ที่สุดในจีนนั่นเองค่ะ ธุรกิจหลักของบริษัทนะคะประกอบด้วย 3 ส่วนด้วยกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะคือธุรกิจ Food Delivery ค่ะ ลองนึกภาพนะคะ ก็จะเหมือนกับธุรกิจ Food Delivery ในบ้านเรานั่นเองค่ะ ที่บริษัทนะคะจะเป็นเจ้าของไรเดอร์ของตัวเอง ธุรกิจที่ 2 นะคะ คือธุรกิจจองโรงแรมร้านอาหาร แล้วก็โรงภาพยนตร์นั่นเองค่ะ โดยธุรกิจนี้นะคะทาง Meituan นะคะเขาจะมีแพลตฟอร์มของตัวเองค่ะ ที่ผู้ใช้งานสามารถที่จะเข้าไปกดจองร้านอาหารที่ตัวเองอยากจะไปเข้าทานนะคะ จองโรงแรมหรือว่าจะไปจองตั๋วหนังเนี่ยก็สามารถใช้แอปนี้ได้เช่นกันค่ะ ส่วนธุรกิจที่ 3 นะคะ คือธุรกิจไลฟ์สไตล์นั่นเองค่ะ โดยธุรกิจกลุ่มนี้นะคะ จะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของการใช้ชีวิตของผู้คนเป็นหลักค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะธุรกิจร้านขายของชำร้านขายของสด หรือแม้แต่บริการเช่าจักรยานเองก็มีเช่นกันค่ะ นอกจากนี้นะคะในธุรกิจไลฟ์สไตล์ของ Meituan นะคะ ยังมีบริการที่เรียกว่า Meituan Insta Shopping นะคะ ซึ่งบริการนี้นะคะ บริษัท Meituan เนี่ยนะคะจะไปร่วมมือกับร้านค้าต่างๆนะคะ และเมื่อผู้ใช้นะคะกดสั่งซื้อของจากร้านค้าดังกล่าวนะคะ บริษัทเองก็จะนำไรเดอร์ของตัวเองนี่แหละค่ะ เป็นผู้ขนส่งให้กับลูกค้า โดยเวลาในการขนส่งเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้นค่ะ เรียกได้ว่ารวดเร็วมากๆเลยนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ หุ้น Meituan นะคะ จดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกงนะคะ ที่รหัส 3690 นะคะ สามารถที่จะลงทุนได้นะคะ ผ่านตลาดหุ้นฮ่องกงนะคะ โดยทาง Global Investing ของเราเองก็มีบริการนี้เช่นกันค่ะ